โอเคมาครับผมช่างเบิร์ดนะครับตามเคยวันนี้มารีวิวนะครับผมเจ้ายันมา CA 130 เครื่อง 3 สูบ 13 แรงม้านะครับผมมีตัว Swing Driver นะครับผมมาดู 2 แถว นะครับเป็นเครื่อง 2 แถวนับยังไงครับนี่คือแถวที่ 1 นะครับนี่คือนิ้ว นี่แถวที่ 2 นะครับผมแล้วก็มีตัวช่วย Swing Driver ตามคำขอนะครับตัวนี้นะเป็น Swing Driver นะครับผม งา 3 งานะครับผมสามารถปรับคอนะครับผมเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับผมเป็นเครื่องดีเซลนะ มาดูกันตรงนี้นะครับ นี่คือตัว control นะครับก็จะมีนะครับตัวนี้ control นิ่มนะครับผมเลี้ยวนิ่มนะครับอันนี้เลี้ยว ทั่วไปนะครับผมนะตัวนี้เบรกเลี้ยวนะครับเบรกเลี้ยวนะ เบรกหยุดนะครับผมนะตัวนี้นะครับตัวเล็กตรงนี้นะครับเป็น ตัวยกนะครับยก ตัวรับคอรวงนะครับเนี่ย ขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยครับอย่างนี้นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวโช้คน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นตัวโช้คน้ำมัน ตัวนี้ใช้งานมา373 ชั่วโมงถือว่าใช้น้อยมากนะครับผมเครื่องยนต์วิธีการเปิดเครื่องยนต์นะครับผมเปิดปากเบาะมานะครับผมเปิดเบาะมาแล้วก็ ปลดล็อกนะครับผมที่ใต้เบาะนะครับจากนั้นเราก็ ดึงเข้าหาตัวนะครับผมดึงเข้าหาตัวเสร็จข้างในเป็นเครื่อง3สูบดีเซลนะครับผมนะเปลี่ยนกรองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเครื่องสภาพกริปนะครับผมถัดออกมานะครับผมตัวนี้นะ ตัวทางซ้ายมือตรงนี้นะครับผมจะเป็นคันเร่งนะครับผมเดี๋ยวใช้ภาพ สว่างสว่างหน่อยนะ โอเค นะครับผม ตอนนี้เราเดินมารอบๆนะครับเดี๋ยวเราเอาไฟส่องไปให้สว่างๆนิดนึงจะได้มองเห็นชัดๆนะ โอเคนะครับผมนะ เราจะมีแปลภาษาให้หมดเป็นภาษาไทยให้หมดแล้วนะครับเราก็จะมีตรงส่วนตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นตัวของคันเร่งนะครับผม เกียร์หลักคืออันนี้นะเกียร์หลักก็จะมีทั้งหมด3เกียร์นะคือ นี่คือเกียร์ต่ำนะครับเกียร์ต่ำเราพิมพ์มาเกียร์ต่ำแล้วขยับมาเป็นเกียร์ N อันนี้คือเกียร์ว่างนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เกียร์เกี่ยวนะครับผมนะเกียร์เกี่ยว อันนี้เกียร์เดินนะครับผมนะมีทั้งหมด2เกียร์จากนั้นพอเราเข้าเกียร์หลักเสร็จนะครับผมเราก็จะมีเกียร์นี้เกียร์สำหรับ control เดินหน้าถอยหลังนะครับผมนะ1 2 3แล้วก็ เกียร์ R นะครับผมนะแล้วตัวนี้นะครับผมสำหรับยืดคอนะครับยืดคอไปทางซ้ายยืดคอไปทางขวาใช้ในขณะที่เราขึ้นตู้นวดแล้วนะครับถ้าไม่ขึ้นตู้นวดมันจะไม่ขยับ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวช้าเกี่ยวเร็วนะครับอันนี้คือเกี่ยวเร็วอันนี้เกี่ยวช้านะครับผมนี่เกี่ยวเร็วนะครับจะพิมพ์คำว่าสูงกับต่ำนะครับก็คือความเร็วสูงอันนี้คือความเร็วต่ำนะครับผมนะถัดมาด้านบนตรงนี้นะครับผมจะเป็นขึ้นตู้ถัดมาด้านบนนะครับ ตรงตัวนี้นะครับนี่จะเป็นขึ้นตู้นวดนะครับผมสับไปทางซ้ายนิดนึงแล้วกดลงมาจะเป็นขึ้นตัวเกี่ยวนะครับอย่างนี้จบแล้ว ตัวนี้นะครับผมเป็นชุดลมทำความสะอาดนะครับผมมีเบอร์1ถึงเบอร์5นะครับ ไล่ตามลักษณะ ส่วนใหญ่ผมแนะนำนะครับว่าให้อยู่ตาม ที่ผมแนะนำก่อนคือเบอร์2นะครับผมอันนี้คือทำความสะอาด ตัวตรงนี้นะครับเป็นจอยควบคุมนะครับผมการยกคอตัวท่อส่งนะครับ พอท่อส่งได้ที่เสร็จเราโยกเข้าหาตัวอันนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยข้าวนะครับผมตัวเป็นปล่อยข้าวสกรูปล่อยข้าวตัวสับฟางจะอยู่ด้านหลังสุดเลยนะครับ สับฟางอยู่ด้านหลังสุดเลยคือตัวนี้นะครับผม นะนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะขับรถให้ดูนะครับว่าการใช้งานของตัวรถนั้นเป็นไงปกติไหมนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถแล้วก็ขยับรถแล้วหมุนตัวรถให้ดูนะครับแล้วผมก็จะสอนการถอดตู้นวดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะขึ้น นั่งอยู่รถแล้วก็ให้เช็คระบบก่อนนะที่จะ เราทำการเกี่ยวจริงนะครับเริ่มต้นด้วยการเหยียบเท้าซ้ายกดตัวนี้ลงไปเหยียบเท้าซ้ายลงไปเผาหัวบิดซ้ายนะบิดซ้ายเผาหัวบิดซ้ายนะครับกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับกุญแจอยู่นี่นะครับผมกดลงไปบิดซ้ายเผาหัวนับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จากนั้นหมุนไปทางขวาครับ สตาร์ทติดเลยเห็นไหมครับผมสตาร์ทติดง่ายนะครับยันมานะครับผม จากนั้นนะครับผมเราเปิดไฟหน้านะครับผมเปิดไฟหน้าโอเคได้โอเคนะครับยก เอางาลงนะครับผมเอางาขึ้นนะครับผม เอางาลงงาขึ้นตัวนี้เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับผมมันจะทำงานตามคันเร่งนะครับเราจะเร่งเครื่องนิดนึงนะ เอาโอเคจากนั้นลองขึ้นตู้นวดดูขึ้นตู้นวดมาดูทางซ้ายมือ เดี๋ยวดูขึ้นทางซ้ายมือนะครับผมเช็คตู้นวดก่อนนะครับว่าเราปิดตู้นวดสนิทหรือยังนะครับผมตู้นวดนะ ถ้าเราปิดไม่สนิทนะครับยกขึ้นนะครับผม กดลงไปนะครับผมกดลงไปตัวนี้ต้องอยู่ใน ร่องนะครับต้องอยู่ในร่องนะครับผม นะครับ น่าโอเค ตัวนี้อยู่ในร่องนะครับผมถ้าไม่อยู่ในร่องมันไม่ใช้ไม่ได้นะครับ โอเคตัวนี้ยังอยู่ในร่องนะ แล้วก็นี้อยู่ในร่องมันตรงนี้อย่างนี้นะครับผมต้องอยู่ในร่องนะถ้าไม่อยู่ในร่องนี่ใช้ไม่ได้นะครับผมนะ วิธีการเช็คนะครับเปิดแล้วต้องเช็คด้วยนะครับผมว่าอยู่ในร่องของฟัน นะครับผมจะขึ้นตู้นวดให้ดูนะครับนี่ ขึ้นตู้นวดนะครับผมนะจากนั้นสับต่อไปด้านหน้าเป็นตัวเกี่ยวนะครับเราเข้าเกียร์ N ก่อนนะเกียร์ว่างก่อนนะครับผมแล้วก็เดินหน้าเห็นไหมครับ ระบบทำงานแล้วนะครับปกตินี่คือเรา test ก่อนนะ จากนั้นเราจะลองขยับงาไปทางซ้ายมือนะครับผมเราขยับงาทางซ้ายมือนะครับเรา โยกคันโยกซ้ายมือได้เลยที่ผมสอนไว้ครับโยกทางซ้ายเพื่ออะไรเพื่อเก็บข้างคันนาได้เลยคันโยกตัวนี้นะจะทำงานก็ต่อเมื่อเราขึ้นตู้นวดนะถ้าเราไม่ขึ้นตู้นวดดูนะ ปึ๊บ ขยับไม่ได้ไหมครับขยับไม่ได้นะเราต้องขึ้นตัวนวดตัวเกี่ยวก่อนนะครับเราถึงจะขยับซ้ายขวาได้โอเคไหมฮะเข้าใจเนาะเดี๋ยวหาระบบไม่ติดนะครับผม เนี่ยสุดแล้วขยับซ้ายสุดแล้วนะครับผม แล้วขยับขวาดูนะครับผม ขวามือนะครับเริ่มต้นเราใช้ขยับมาที่ทางขวามือก่อนให้สุดนะครับสุดแล้วมันจะดีดนะครับผมพอปรับตัวคอยแล้วครับเดี๋ยวเรามาเช็คตัวงาตัวปรับคอรวงนะครับผม คอรวงขึ้นปกตินะครับผมขึ้นสุดไม่มีติดนะครับนะเพราะบางทีบางครั้งนะครับผมเราใช้งานมาเราไม่รู้ว่าระบบมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเราก็ เบื้องต้นเราเช็คก่อนว่าโอเคไหมนะครับวางลงสุดไหม พอสุดได้แล้วปุ๊บเราลองยกหน้าดูมีติดขัดหรือเปล่านะครับผม นะฮะ โอเคขึ้นสูงได้ถึง1.50 เมตรเลยสบายๆเกี่ยวข้าวล้มก็ได้เกี่ยวข้าวตั้งก็สบายๆเร็วๆครับอย่างหน้าเกี่ยวง่ายแล้วโอเค ต่อไปเราเช็คนะครับทดสอบนะครับตัวเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็คือใช้เกี่ยวเกียร์ช้าคือเกียร์ต่ำอยู่ต่อไปเราไปเกียร์สูงนะ เห็นไหมครับเร็วขึ้นเลยเห็นไหมเราดูอีกครั้งนะช้า เห็นไหมครับเกียร์ต่ำจะช้าลงเลยทันทีพอขึ้นเกียร์สูงปุ๊บจะเร็วเลยเห็นไหมครับ ไว้ใช้สำหรับอะไร ต้องการความเร็วนะครับในการเกี่ยวแต่เราเดินรถช้าๆนะฮะ <coughs> โอเคนะครับมาดูท่อส่งกันนะท่อส่งนะครับท่อส่งนะดูยกนะปกตินะครับผมนี่ยกท่อส่งนะครับผมยกไปทางซ้ายนะครับผมซ้ายได้นะครับท่อนี้ยาวมากนะครับยาว3 เมตรนะครับหมุนได้185 องศานะครับผมนะ ยาวเลยทีเดียวแล้วก็ลื่นด้วยนะครับผมนะคล่องแคล่วนะครับผมขึ้นลงนะครับผมนะ ท่อถังเก็บข้าวตัวนี้นะครับเก็บจุข้าวได้ประมาณ300ถึง350กิโลต่อ หนึ่งตู้นะครับผมป่ะเดี๋ยวผมจะลองขับเคลื่อนให้ดูนะครับผมโดยรอบๆนะครับผม นะเดี๋ยวดูกันภาพแพนๆนะครับผมนะเดินหน้านะครับผมเดินหน้านี่เดินหน้าผมให้ดูเวลาฝึกเดินหน้าถอยหลังก่อนให้คล่องก่อนนะครับผมเหยียบหยุดแล้วเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นิ่มๆนี้เราเร่งเบาๆเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับพื้นที่มีน้อยวันนี้มืดนะครับผมเรามาดูช่วงล่างกันแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกับตัวทำความสะอาดตู้กันดีกว่าว่าตู้เป็นไงนะครับผมก่อนจะไปตู้นะครับเราจะมาดูนี่ครับทางนี้เขาเรียกว่าตู้นะครับตู้เนี่ยสามารถเปิดได้นะครับโดยการดึงสลักออกมานะครับผมดึงสลักตัวนี้ออกมานะครับผม มองเห็นไหมเห็นนะดึงสลักมาอย่างนี้นะครับหนึ่งอันวางไว้กับพื้นสายพานนะครับผมสายพานเราปลดสายพานออกก่อนนะครับปลดสายพานเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราจะดึงตู้ได้ไหมเฮ้ยมันไม่ออกครับเพราะว่ามันมีน็อตสลักอยู่ด้านบนอีกอันหนึ่งนะอยู่ตรงด้านหลังนะครับน็อตตัวนี้นะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เราต้องไขน็อตตัวนี้ก่อนนะครับผม นะไม่ต้องตกใจนะครับ เราคลายให้แน่นนะครับคลายออกให้หมดนะครับวางไว้เลย ตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็สามารถดึงตู้มาออกมาได้แล้วนะครับผมเราดึงตรงด้านล่างตรงนี้เลย ปั๊บปั๊บปั๊บเราดึงตู้มาได้เลยนะครับดึงตู้ทำไมดึงตู้มาเช็คแบตเตอรี่สายไฟนะครับกลัวหนูเกิงหนูกัดหรือทำความสะอาดตัวสกรูตั้งก็ได้ครับนี่คือสกรูแนวตั้งนะครับผมนะเราสามารถถอดน็อตตรงนี้นะครับนี่ถอดน็อตตรงนี้เพื่อทำความสะอาด ท่อได้ครับทำความสะอาดได้2จุด1ตัวชุดนี้นะครับ2คือชุดนี้ ชุดแดงนะครับผมนะแบตเตอรี่วางตรงนี้นะครับนะเรียบร้อยนะ จากนั้นเราก็ปิดตู้นะครับผมนะทุกครั้งที่จอดไม่ได้ใช้งานก็สมควรเปิดไว้นะครับป้องกันหนู ดันเข้าไปแรงๆเลยนะแล้วก็ใส่สายพานกับท่าเดิมนะครับถ้าใส่ผิดท่าก็อาจจะดึงข้าวไม่ขึ้นได้นะครับแล้วก็ใส่สลักลงไปให้มันไม่ต้องลึกเกินไปเอาแค่สลักลงได้พอโอเคจากนั้นเรามาดูด้านหลังกันเดี๋ยวผมจะหมุนตัวรถนะลืมไปเดี๋ยวผมหมุนตัวรถให้ดูก่อนผมจะให้ดูนะครับตัวรางข้าวมักลืมกันประจำเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูตู้ล้างข้าวด้านหลังนะครับผม ลืมกันประจำเลยนะครับผมวันนี้เรา location เรานะครับ อาจจะเล็กๆไปนิดหนึ่งนะครับรถตอนนี้เรามีถึง 40-50 คันรถเยอะนะฮะตอนนี้รถเยอะ เดี๋ยวหาว่าไม่แรงนะฮะเร่งเครื่องให้แรงๆให้ดูนะ โอเคนะครับผม เราเปิดมาเราดูตัวนี้ครับผมที่เราจะสอนก็คือการถอดตู้นะครับผมนะเรายกขึ้นไปก่อนนะครับผม ปึ๊บให้สลักล็อกแก๊กนะครับเปิดฝาออกมานะครับหมุนหมุนนะครับหมุนฝาเปิดฝาปั๊บ วางพื้นนะครับผม เราจะทำความสะอาดตู้นะครับโดยการเปิดตะแกรงออกมาแล้วกดตัวนี้ลงไปนะครับ ปึ๊ชนะฮะ ดึงนี้ลงมานะครับผมปึ๊ชเรียบร้อยนะครับผม อย่าลืมนะครับจับโซ่ออกจากสลักแล้วดึง เข้าหาตัว จะเปิดมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ จะมีตู้ ตัวนี้จะมีสลักอยู่นะครับดูนะนี่คือสลักของเขาเห็นไหมมองเห็นไหม กดลงไปนะครับตัวนี้มีตัวดึงนะกดด้วยมือขวาดึงด้วยมือซ้ายนะครับปึ๊บออกมาแล้วง่ายมากดูครับเวลาลงนะ พอลงง่ายแค่นี้นะครับผมเวลาเราจะเอาออกกดลง ดึงขึ้นนะครับแล้วดึงไปอย่าดึงออกมาทันทีนะครับให้ดึงโค้งไปตามรูปนะครับโค้งมาให้สุด สุดๆนะครับสุดๆสุดๆเราก็จะออกมาได้เห็นไหม ง่ายไหมครับสุดๆเลยมีเขี้ยวเราสามารถทำความสะอาดได้ซ่อมบำรุงได้นะครับแล้วก็ดูตู้ด้วยว่าตู้สะอาดหรือเปล่านะครับผมนะ นี่เรียบร้อยแล้วเวลาใส่นะเหมือนเดิมใส่ให้โค้งตามรูปนะครับแล้วก็ดูตามแนวเดิมนะครับมันจะมีแนวร่องอยู่นะครับ ห้ามปีนร่องนะครับให้อยู่บนร่องนะครับมันจะมีร่องนิ้วอยู่นะครับใส่ไปง่ายๆเลยดูนะปึ๊บถ้าใส่ได้ถูกมันจะไหลเลยไหลลงไปเลย เห็นไหมครับ ง่าย ถ้าใส่แล้วฝืดแสดงว่าผิดครับนะโอเคไหมแล้วจากนั้นเราปิดตู้เราใส่เข้าไป ก่อนจะดันเข้าไปนะครับเรากลับดึงโซ่ก่อนนะดึงโซ่ให้เข้าร่องฟันเฟืองก่อน ปึ๊บจากนั้นเราก็กดล็อกนะครับสังเกตง่ายๆนะครับว่าใส่ถูกไม่ถูกก็คือเฟืองต้องอยู่ในโซ่ เฟืองต้องอยู่ในโซ่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมล็อกหลังนะครับกดขึ้นนะครับผมแล้วก็ล็อกเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่คือการล็อก นะสุดท้ายด้านล่างนะครับผมพาไปดูนี่ด้านล่างเลย นี่คือด้านล่างนะครับผมมาทุ่มทุน <laughs> กูต้องทำขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมลูกค้าครับอันนี้คือตัวล้างนะครับผมมองเห็นไหมมองเห็นเปล่า มืดเหรอเปิดแฟลชดิ เปิดแฟลชไว้ป่ะ กดหน้าจอแล้วเปิดแฟลชดิ โอเคนะลูกค้าตัวนี้ตัวล้างตู้นะครับผมนะเราปิดนี่เราเปิดมาเห็นไหมมองเห็นไหม นี่ครับตัวนี้นะห้ามลืมนะครับโอ้ย อ่ะ มองเห็นไหมนี่ตัวเปิดนะครับมี2ตัวนะปิดเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับ นะไว้ใช้ต้องความสะอาดนะครับผมล้างนะห้ามลืมปิดนะเดี๋ยวจะเจอกันบ่อยๆก็คือเกี่ยวข้าวไปด้วยนะครับแล้วก็หว่านข้าวไปด้วยนะครับไม่เอานะครับผมนะล็อกแค่นี้2ตัวจบนะครับ โอเคไหมครับนะแค่นี้โอเคไปทุ่มทุนทุ่มทุน ทุ่มทุนนะ <laughs> อ่ะโอเค นะท่านลูกค้าครับผมนะ เราก็ประกอบให้เสร็จแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมกับจับเจ้ายันมา CA 130นะครับผมใหม่สดร้อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไป จังหวัดหนองคาย เดี๋ยวไปชมกันวันนี้ช่างเบิร์ดจบการรีวิวกันสอนในเพียงเท่านี้สวัสดีครับ